ลักษณะของทานเนี่ยมันมีลักษณะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หรือว่าตอบแทนคุณงามความดีซึ่งกันและกัน มีลักษณะผูกมิตรให้มั่นคง มีลักษณะเมตตา และที่สูงสุดกว่า อื่นก็คือ ทำลายความเห็นแก่ตัวทำลายความเห็นแก่ตัวทำลายความเห็นแก่ตัวนั่นมันจึงจะเป็นทานที่บริสุทธิ์ผุดพอง ถ้าดูกันละเอียดกว่านั้นโดยใจที่ จิตใจที่ไม่เห็นแก่ตัว ก็จะเห็นได้ว่า จิตที่คิดจะให้ นั้นสบายกว่าจิตที่คิดจะเอา ข้อนี้พูดกันมาหลายปีเต็มทีแล้วขอให้สังเกต ว่าไอ้จิตที่คิดจะเอานะมันเร่าร้อน เพราะความเห็นแก่ตัว ไอ้จิตที่คิดจะให้นั่นน่ะมันเยือกเย็นเพราะมันไม่มีความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวมันร้อนไม่มีความเห็นแก่ตัวมันก็ไม่ร้อนเพราะฉะนั้นจิตที่คิดจะให้มันสบายเยือกเย็นกว่าจิตที่คิดจะเอา มองไปดูก็จะเห็นว่าให้ผู้อื่นกิน นั่นมันอิ่มนานตลอดกาลที่จะจำได้ ถ้ากินเองเดี๋ยวก็ทายมาหมดเรื่องกัน แต่ถ้าให้ผู้อื่นกินมันไปอยู่ในจิตใจของเขา และอยู่ในจิตใจของเรานึกขึ้นมาทีไรก็ยังอิ่มอยู่นั่นแหละอิ่มเพราะได้ให้ผู้อื่นกิน ทั้งคน กินและทั้งคนให้ อิ่มอยู่ตลอดกาลนานนี่การให้ทาน มันมีผลอย่างนี้มีผลมากเกินคาดอย่างนี้อิ่มตลอดกาล และยังสามารถทำลายความเห็นแก่ตัวด้วย